สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปกราบนมัสการหลวงปู่สุขครับอยู่วัดป่าโนนย่อครับเพิ่นเป็นเจ้าวัด วัดป่าโนนย่อครับ งวดที่ผ่านมาเลขขันน้ำมนต์เลขน้ำตาเทียนของหลวงปู่ก็538ครับแล้วเลขนิมิตฝันหลวงปู่ก็ได้72ครับเราตีออกมาครับก็เข้าทั้งล่างทั้งบนครับ สำหรับงวดนี้หลวงปู่สีได้ตัวใดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟังพาไปกราบนมัสการหลวงปู่ว่างวดนี้สิมาตัวใดเลขของหลวงปู่ครับตามส พาโชคมาครับ
กราบนมัสการกราบนมัสการปู่ครับ
กราบนมัสการค่ะ
ตัว751 750แต่ว่ามันเคยเป็นศูนย์
โอ้ปูนี่ฝันบ่ปู
บ่ละเทือนตัวเก่านั่นล่ะ ตัว
โอ้เลขเทียน
ผมถือว่าหันล่ะ
อื ม
คือว่าหันล่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ยังบ่ปู เทียนนั่นยังบ่ที่
เดี๋ยวนี้ไปเบิ่งกัน
โอ้น้ำมนต์
นั่น ป้างมัน ก็ท้ายเอาไหม
โอ้ครับครับเอา
แล้วข่อย
พี่น้องเดี๋ยวปู
แต่ผู้เจ้าตีคือบ่ข่อยว่าซั่นล่ะข่อยตีเอาซั่นข่อย
โอ้ครับเดี๋ยวเข้ามา
ปู่ครับงวดเมื่อกี้มันเป็นจังได เลขปู่เข้าบ่ครับ
เข้าตัวเอาหัน
ฮะ
เข้าได้บ่ของเด้
ตัวใดคือปูงวดที่ผ่านมา
ตัวใดครับปู่
537โอ้538นี่
โอ้นั่นเห็นบ่
538 โอ้ยเห็นบ่
บ่มีผู้ซื้อดิ
บ่ได้มาหาปู่
ลูกหลานบ่ได้มาเด้ปู
เอ้า
งวดก่อน 538 เนาะ
บ่ได้มาปู่
งวดบางหนึงบ่ได้มา
แต่ทั่วไปเขาว่าถึงละคนอยู่
ครับ
ก็สิมีผู้เพิ่นได้นำปูอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ก็ได้ถึงสองอันทุกอันทุกทั้งอันแล้วก็ทั้งเจ็ดเรื่องก็
327 บ่ค่ะปู
72 ทั้ง72ตัวเขาจะได้
ทั้ง72มันบ่ปู
72กับ38
538บ่ครับ
ก็ได้ว่าได้หมดอยู่ทุกคนด้วย
ได้ทั้งบนทั้งล่างจ้ะค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเมื่อกี้
อันปู
ปู่บอกอยู่
ขาปูไข้ไปค่ะ
ครับปู่
ใครอยู่มันทั้งบ่อันนั้นมันทั้งบ่อัน มันบ่ยับกว่ากันเนี่ยปุ่นปังคือเขาอยู่
โอ้โหมันบ่ติดกัน
เพิ่นบ่เย็บบ่เจ้าค่ะ
หยิบบ่ได้มันเป็นผงใช่ไหม
โอ้มันเป็นพง
อ๋อ
ปูไปเหยียบหยังค่ะ
เหยียบก้อนหินมันเลย อักเสบข้างใน
อืม ครับ
อ๋อเหยียบก้อนหินเราเลยอักเสบ
เนาะ
มันเหยียบสองเทียเทียนึงมันก็เหยียบพี่มันเดียว
แมันบ่ค่ะ
อ่าครับ
ละ
เดี๋ยวเพิ่นเห็นได้คือแข้งสิ
แบบมาเหยียบเทียสองแล้วมันเลย
ครับ
ก็เหลือเป็นตัวนี้ก็ได้พาใส่กันผิดแล้ว
ครับ
แล้วก็มาติดยานั่นเนี่ยติดยาขายาอีกได้ลืมกัน
อืม
โอ้
โอ้ มันถือยาฆ่าหญ้า
มันไปถึกยาฆ่าหญ้า
ก็เลยบ่หายจักเที่ยเนาะปู่เนาะ
ก็เลยเป็น
แต่ทั้งโรค
เลยเป็นเรื้อรังไปเลยเนาะ
เบาหวานอีก
ครับนั่น
ตั้งแต่
ยังอีกมีเท่านี้
ก็นั่นแหละมาคุยมา
แล้วก็คุยกับปู่จั่งซี้แหละครับ
กราบ นมัสการปู่นี่ล่ะอยากมาถามข่าวถามข้าวเป็นจั่งใดปู่
มาถามข่าวถามข่าวนะครับอืม
อาการดีขึ้นไปจั่งซี้นะเพราะว่ามา เที่ยวแรกก็ตอนที่ปู่
มา ค่ำๆเนาะปู่
อืม
เป็นที่แรกพุ่นนะ
อืม
ตอนปู่ออกจากโรงพยาบาลใหม่เนาะมาช่วงนั้น
อืม
งวดเบิ่งหนึงก็บ่ได้มาตามก็ต้องขอโทษพี่น้อง FC นำเด้อครับบ่ได้มาอีหลี ติดภารกิจเทิงฝนตกก็ที่บ่ได้มา
หน้าฝนเนาะ
ช่วงนั้นช่วงฝนเร่งพอดี
ค่ะ
ฝนเร่ง
เห็ นอันโยมผู้หนึ่งตัวนอนอยู่ตัว เพิ่นตกไปบ่ได้นอนอยู่ตัว
โอ้ติ
ครับ
เราซื้ออันนั้นบ่จะซื้อเหล้า
ครับ ปูตีไปตัวไหนของวันนี้70บ่ น้ำตาเทียนไหม
750
750
750
ก็ตีเป็นเลขไทย
โอ้ตีเป็นเลขไทย750เนาะ
โอ้อันนี้มันตี
750
เลขฝรั่งมันเป็นเลขไทยบ่ได้
โอ้ตี เป็นเลขฝรั่ง750เนาะครับท่านผู้ชม
มันเป็นเลขหนึ่งก็ตีเป็นศูนย์ มันเป็นเลขฝรั่งมันต้องเป็นศูนย์นั่นเนี่ย
อืม งวดนี้750
บ่หามันตีเป็นเลขไทยมันเผิดไปแล้วมันเผิดเข้ากันดีก็เป็นเลขไทยแล้วว่ากัน
ครับ
งวดที่แล้ว
โอ้งวดที่แล้วเป็นเลขไทย
เดี๋ยวเป็นเลขไทย
งวดนี้เป็นเลขฟันละอันแอโรอะไร
ครับ
อาริบิก
อาราบิก
<laughs> เป็นเลขสวยครับเลขสวย
ความสีแอโรบิก
538 บ่ปู่งวดเบิ่งหนึงหั่น
750 โอ้ย
มันก็มานะ มาสิ มันเป็นมาสิ อันนี้ก็มาสิ
ครับ
ตัวนี้มาสิ
อืม
ปู่เลยตี 538งวดที่แล้ว
มาสิเป็นสิตีเป็นเลขไทยว่างั้น มาสิมาหน่อยมันก็ออกสิเป็น
เขาทั้งล่างทั้งบนบ่งวดเบิ่งหนึงหั่น
ก็
เขาขึ้นมาข้างบน
เลยตีเลขแปด
ทั้งล่างทั้งบนแล้ว
ของพระอาจารย์ก็
ปูว่า
อาจารย์เป็น
35 3 327
372
327ครับผมครับครับอืม
327
เป็น327เลขมันออก372
ครับโอ้ถึงทั้งสามตัวตัวนี้
ถือตัวตัวนะของอาจารย์ก็ได้
ครับ
ตัว
ของปูนี่
โก งบ่ถือ
72กับ 35กับ 38
ตัวโกงบ่ตัวโกงบ่ถือเพิ่นซื้อสองเพิ่นซื้อสองเกต
อืม บ่กลับ ครับ ก็ถือว่าแม่นครับท่านปูแม่น
นั่งสมาธิมันนั่นเป็นจังซี่
538
หลานน่ะ อยู่บ้านหนองเหียนน่ะ นั่งทั้งวันแล้วนั่งสมาธิยามเช้านะ เห็นมันเอา กำปั้นมาหาจังซี่ล่ะ ก็เลยตีเอา50
อืม
โอ
ครับผม
บ้านน่ะลูก
้
เอาอัน หลานมันมาเกิดได้70ปีพอดี70ปีนี่ก็เลยเอา7 750
โอ้
โอ้ครับผม
ที่มา
ก็มาเข้ากันกับอัน
ครับ
ก็ออกกับนี่พอดี
น้ำตาเทียน
ขันน้ำมนต์น้ำตาเทียนพอดีครับโอ้ ดวงดีซะนี่
แต่ว่าแต่ อยู่นี่คัน แต่ว่าผ่านจักเทื่อเด้อนี่อยู่นี่
นั่นเห็นว่า
บ่พลาดจักเที่ยติปู่
บอกว่าอย่าไปก็พวกเนี่ยมอมว่าโอ้อยู่นี่ก็แล้วแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ยไปได้มาก็ซัวไปว่าซัวไปถูกซื่อ
ครับ
อยู่นี่ถือของงวดนี่
นั่นล่ะแม่นความปู่พี่เนาะ
เพิ่นมาจังซั่นเนาะครับ
<laughs> ถึกสู่งวดแม่นอีหลีอะ
บ่ดอกไม้จะโอ้ยน้ำกวนเนาะเขาก็ซื้อขวดว่ากันนั่นตัว
เสียดาย
ครับท่านผู้ชมซึ่งผู้ตีเป็น750นะครับผู้ชม
เสียดายที่บ่ได้มาเนาะงวดเบิ่งหนึ่งหั่น
เดี๋ยวนะจะพามาเบิ่ง ตาเทียนครับงวดประจำวันที่1 พฤศจิกายน
คันสั้นก็สิเทิงล่างเทิงบนแหล้วพี่น้อง FC ก็ได้ก็
นี่ครับ
เศร้าไปละฝน
750 เลขหนึ่งเป็นเลขศูนย์เพราะว่า
เศร้าละปู่
ก็เลยได้มาได้
ปูนี่
เพราะว่ามื้ออื่นสิมื้ออื่นมาอีกเด้
การอันเห็นอัน
มันว่ามาแล้วสิจัก
อาจารย์
บ่แม่นบ่แม่นเลขหนึ่งนี่เพิ่นว่าจังได
สิหนาว สิมีแต่ฝนตกลมมาสั่งจักสิหนาวต่อไป
ปูตีจังได
ค่ะ
สิหนาววันว่า
เห็นอาจารย์เอเพิ่นโทรไปก็เว้าอยู่คันฝนบ่ตกสิได้ไปอยู่เด้ออาจารย์ว่าซั่นดอกคันฝนตกก็แม่นบ่เห็นว่าซั่นดอกว่า
บ่เป็นเลขหนึ่ง สมมุติว่า ปูตีเป็นเลขศูนย์
งวดที่ผ่านมามันฝนมันตกคักเนาะค่ะก็เลย
นี่ครับท่านผู้ชม 750
ครับ
ถ้าตัดเลขสองตัวไป
ขับรถบ่ค่อยเก่งค่ะปูเลยบ่ได้มา
5070 นะครับท่านผู้ชม
งวดก่อนนี่ยังก่อน538
538
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปส่อง
แบบนี้ด้วยนะ
ครับ
ครับ
เบิ่ง
อยู่นี่เนี่ย
อยู่นี่เลยเหรอดิบ่มีพลาดเลยนะ
ตัวเลข
มันไม่ผ่าน
เดี๋ยวเฮาก็
เราเต็มๆได้สาม
ให้หมู่เพิ่นเบิ่งก่อน
โอเคครับ
โอ้ยปู่นั่งสมาธิเลยเห็นเป็น
โดยมา
นี่ครับคุณตัวเลขซึ่ง
มันก็ ว่าหันกันจังซี่เนี่ย
50 นี่
อาจารย์เฮ็ดไว้ให้ผู้สุขคนตีนะครับ
ก็ฝันว่า บ่นั่งเขาสิก็มออ่อน
ผู้สุขตีเลขงวดทุกงวดนะครับผม
นำมาให้เด้อว่าหลวงพ่อผม ก็ตีถือคือเก่าหรือว่า
ตีตั้งแต่งวดที่
งวดก่อนบ่ปู่
เอาเทียบไปสองดอก
แล้วก็ตี 538งวดนี้เพิ่นก็ตีเป็น
มอมันผู้มอมันนั่นมอมันผู้
มอมเอนี่บ่ครับ
750
มอเบียมอมันเงิน
พิจารณาในความหมายนะครับ
มอมผู้ย่างไปบ้างนะ
โอ้ผู้เบิ่งหนึ่งหั่น
ซึ่งท่านผู้ชมก็ เห็นเป็นตัวไหนตีตัวไหนนั่นก็ ที่
โอ้แต่ว่าปู่
ช่วยกันนะครับ
เขาก็ตีพระไปเจ็ดจนเนาะเทียบสองดอกก็เป็นสองอยู่แล้ว
ผม ตีเป็น 750
โอ้
โอ้ก็ 72ล่ะติปู่
แม่น
ถ้าว่าเลขหนึ่ง
แต่ว่างวดนี้นี่
แค่นั้น
เป็นเลขศูนย์
งวดนี้50ที่ปู่นั่งสมาธิ
50 750แต่มันเป็น
750
ท่านผู้ชม
ไปคือว่าหันเด่น
50
ครับ750
ก็ตอนน้องมีก็สื่อว่าทำ
แม่น
เพราะอัน
วัดป่าทองยอ
พยพง
งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564
คือไม่ว่าคือว่าบ่ถึงยังมี ก็
งวดที่
เดี๋ยวเขามีกันสื่อแล้วเป็นนั่น
ผู้สุขตีเป็น570 5070นะครับท่านผู้ชม
คนบ่ ถึกแต่ผู้บ่ซื้อตัวนี้งวดวงหนึ่งหั่น
โอ้เสียดายเนาะ
นะครับ
ครับ
เขาบ่ได้
เสียดาย
เสียดาย
มา
เสียดาย
เนาะปูโอ้ยเลขปูเขา
เทั้งบนทั้งล่าง
ผู้สุขตีเป็น
ทุกงวดเนี่ยนี่สรุปแล้ว
ไปพระเจ้าบ่ได้หลายดอกก็จะบ่หลายจะบ่เหลือแค่ตัว
ครับ
นี่อยู่
ครับ
แต่เรามองเดียวมันถือมันได้หลาย
แม่น
แม่น
เขายาตัวนี้เนี่ยมันก็บ่ได้คุ้มทุนบัดเนี่ย
750นะครับผู้ชม
ครับ ไปเฮาไปดู
ว่า
นะไปถ่ายเบิ่งน้ำตาเทียนครับ
เฮาไปดูน้ำตาเทียนบัดนี้
เอา
ครับ รบกวนปูแค่นี้แหละครับเดี๋ยวไปดูน้ำตาเทียนเนาะครับปูเนาะ
เดี๋ยวไป พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตาเทียนเด้อครับ
ที่เป็นเฮ็ดไว้เนาะ
แต่
ครับผม
โอเค
จัดไว้
ครับอันนี้คือเลขน้ำตาเทียนของปู่สุขเด้อครับเลขที่ปู่เพิ่นเฮ็ดในช่วงเพิ่นที่สวดมนต์ครับ
ถ้าใครที่
ไปคุยกับปู่แล้วครับ
เขามาแล้ว
ตั้ง
ปู่เพิ่นว่า750เพิ่นตีเป็น750อย่างเดียวว่าซั่นบ่ต้องเอาหลายโตดอกว่าซั่น ครับพี่น้อง FC เห็นเป็นอย่างอื่นก็บ่เป็นหยังครับ
ไม่ ทำนี้นะครับท่านผู้ชม
แปลได้
นี่
จับได้ครับแต่ว่าปู่บอกว่า
ที่ได้แล้วครับผม
750อย่างเดียวว่าซั่นละว่า กับ50ว่าซั่นเพราะว่ามันไปเข้ากับที่เรานั่งสมาธิเห็นว่าซั่นละว่า พี่น้องเอาไป
เปิดมามันเป็นที่มันลงเลยกลาง มันบ่ใครขึ้นบนนัก
โอ้ปู
บางเที่ยขึ้นบน
เลขปูส่วนมากจะลงล่างแม่นบ่ค่ะปู
ส่วนมากสิลงล่างว่าซั่น
ครับปู่เพิ่นบอกแล้วว่าเลขปู่นี่ลงล่างอย่างเดียวส่วนมากครับ
ลงล่างครับเพิ่นว่า
แล้วงวดให้เขาเจ้าไป179มันก็มาออก79
อ๋อ
ก็แม่นล่างเนาะปู
งวดอัน50มันก็มาออก50
อืม เอาพี่น้องก็ระวังฟังไว้เด้อครับ
มันบอก มันบอกเลยกันบนบอกตาราง
ค่ะคันปูว่าออกตารางบ่ออกบนกะ
งวดนั้นก็ 8
แฮงไง
38มันก็ออก38ก็เอาเลขล่าง
ค่ะก็
เนาะปูว่า
ปูว่าบ่ให้เล่นสามตัวให้เล่นสองตัว
50 เลยเน้นๆว่าซั่นว่า ว่าซั่นตัว
เพราะว่าเลขปูโดยมากสิเป็นเลขล่างเนาะ
ครับ 5005นี่ล่ะเอ้าพี่น้องก็ดูเอา
โอ้ยแต่ หมู่ข่อยแล้วข่อยไม่ถือขวดเนาะเขาจะบ่ซื้อ
อืม ครับ
ข่อยเป็นบอกคนบ่นั่นนะเขาเจ้าว่า
อืม
100% บ่จักเหลียวซั่นน่ะ ข่อยก็หมุนน่ะเขาเจ้าก็บ่ซื้อบัดนี้ มันซื้อแต่สามตัวนะบ่สองตัว
ครับ
เขาเจ้าบ่อ่านใส่เสีย
ส่วนมากเป็นเลขล่างเนาะปู ออกล่างตลอดเลย
ปูเพิ่นก็บอกว่าเลขปูจะเป็นเลขล่างส่วนมากจะเข้าตารางนะคะ
ครับ ส่วนมากเป็นเลขล่างเนาะปู
กะ
ก็จีมันใส่
เข้าล่างก็คือ 2 โตเนาะค่ะแอดก็ตัดให้แล้วคือ
เรื่องนี้แบบแต่ข่อยบ่ หนีไหม
ครับ
7557 5005 7007 นะคะแอดอาจจะบ่ได้กลับให้ท่านผู้ชมก็
เดี๋ยวนี้มัน เฮ็ดเวียกนะมันบ่ได้ปฏิบัติที่
ครับผม
กลับเองเนาะค่ะ
ก็ถือว่าแม่นครับ เลขขันน้ำมนต์ก็ถือว่าแม่นปูครับสุดยอดแล้วครับ
ค่ะทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
มันก็มอมเลยเฮ็ดต้อง
ผิดถูกกอยาว่ากันนะ
ใส่มอมเลยเฮ็ดบ่เฮ็ดได้
ครับ
คะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกับเลื่อนผ่านเด้อค่ะ
เฮ็ดก็คือปูเป็นผู้แปล ผู้แปลเอาว่าติ
ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็
ผู้แปลให้
โอ
พิจารณาเบิ่งค่ะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ
้ ก็ถือทุกงวดแล้วว่าติ พลาดยากเนาะปู ครับขอขอบคุณปูหลายๆ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับให้โชคดีทุกคนเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีทุกคนเด้อค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของหลวงปู่สุขครับ ซึ่งแอดมินได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่มาครับหลวงปู่เพิ่นก็บอกว่าเลขหลวงปู่สุขเนี่ย เลขของเพิ่นเพิ่นบอกว่า ส่วนมากสิเป็นเลขล่างเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า ให้ตัดเอาว่าซั่นบ่แม่นเลข3โตเด้ว่าซั่นก็มีหลายคนที่หลวงปู่ให้มาแต่ก่อนไปซื้อเลข3โตมันก็เลยบ่ได้เพราะมันออก2โตว่าซั่นหลวงปู่ว่า ให้จับเอาตัดเอา สำหรับงวดที่แล้วนะก็พี่น้องเพิ่นก็ได้นำหลวงปู่หลายครับ538ครับกับ72 72เป็นเลขนิมิตฝัน538เป็นเลขน้ำตาเทียนเลขหยดเทียนคือจังซี่ล่ะครับพี่น้องครับเอาให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ